เออพวกเรา
หยุดก่อนหยุด ครูยาดาห้ามพวกนายรับงานอย่าดื้อกันนักเลยนะ
แต่พวกเราตัดสินใจแล้วนะครับครู ว่างานทุกงานเนี่ยสามารถทำให้คนได้รู้จักเรามากขึ้น แล้วสามารถทำให้เราได้เงินมากขึ้นด้วย
คิดแต่อยากจะดังอยากจะรวยทำไมไม่รู้จักเรียนให้เก่งซะก่อน เชื่อครูสิอย่าไปเลยนะ
แล้วทำไมเราต้องเชื่อฟังครูด้วยล่ะครับ
เดี๋ยวก่อน นี่พวกเธอ กลับมาก่อนนะนี่ ไม่ได้ยินที่ครูพูดเลยยังไงอะกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
พวกนี้นิสัยเสียจริงๆเลยผมจะไปลากคอมันกลับมา
เดี๋ยวก่อนค่ะไกล ปล่อยพวกเด็กๆเขาไปเถอะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะคุยกับพวกเขาเอง
ลูกศิษย์คุณเนี่ยมีแต่แสบๆนั่นเลยนะครับ เอาอย่างนี้ ทุกวันหยุดเนี่ยผมจะหาเวลามาอบรมพฤติกรรมเด็กๆของคุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะครู
ทิตาเสร็จแล้วใช่ไหม
แต่หนูยังไม่ได้สอบเลยค่ะ
อ้าวแล้วมัวแต่ไปทำอะไรอยู่
หนูช่วยโชว์เขาซ้อมเต้นนะคะ
เหลวไหลน่ะเรื่องซ้อมเต้นน่ะเดี๋ยวครูจัดการเองส่วนเธออ่ะนู่นไปสอบได้แล้วป่ะ
แต่โชว์เขาบอกว่า
อย่าเถียงครูสิทิตา เรื่องสอบมันสำคัญนะ ไปสอบเถอะ
ไปทิตาไปสอบซะไป
โอ้ย อะไรวะ เจนป่านี้ไม่ที่ตาไม่กลับมาอีกเนี่ย สงสัยไปจูจีไอโชว์อยู่แน่เลย ควาย
นี่อีภูมิเงียบๆหน่อยได้ไหมฉันจะฟังเพลง
ไม่สนเว้ยคนกำลังเฮิร์ต
นี่หล่อนเป็นอะไรของหล่อนนะอีภูมิ
ไปไกลไปคนกำลังเซ็งเว้ย ไม่ได้ละ อย่างนี้ต้องเคลียร์
จะยอมถอยไปหรือให้ฉันกอดเธอมาทำอย่างนี้เดี๋ยวฉันก็รักให้เลยรักให้แค่ทำฉันจนหายใจไม่ออกเธอทำฉันตายฉันตามไปหลอกเอาให้เธอได้รู้ว่าคนที่รักจนตายเป็นยังไงจะยอมถอยไปหรือให้ฉันกอด
อ้าวใครโทรมาทำไมไม่รับอ่ะ
เพื่อนอะคงไม่มีอะไรสำคัญหรอก
นี่ ฉันว่าฉันเต้นโอเคป่ะ
อืม ไม่
ฮะ
ไม่มีที่ติ หาข้อผิดพลาดไม่เจอเลย
ฉันก็เหมือนกัน ฉันว่านะเราต้องเป็นคู่เต้นที่ฮอตที่สุดแน่ๆเลย
เออฉันกลับดีกว่า นี่มันก็เย็นแล้วอะเดี๋ยวครูยาดาจะว่าได้ว่าฉันอะหมดแต่ช่วยเธอซ้อมเต้น
เดี๋ยว พรุ่งนี้ไปให้กำลังใจฉันด้วยนะ นี่บัตรพิเศษให้เธอเลย ฉันจะต้องเข้ารอบให้ได้ เพื่อที่เราจะได้เต้นคู่กัน
ขอบใจนะ
อุ้ยตายแล้วน้องลุง ไม่ดูเลย
ขอบคุณค่ะพี่เอียด
นี่คุณมายืนขวางผมทำไมเนี่ยฮะ
คุณนั่นแหละวิ่งไม่ดูตามม้าตาเรือ เหม่อถึงใครอยู่คะ
นี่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  คืออย่างนี้นะคะครูไตรคือพี่เอียดกับน้องรุ่งเนี่ยอยากจะมาชวนครูไตรอ่ะไปทานบุฟเฟ่สไตล์เกาหลีที่ทานได้ไม่อั้นแต่จ่ายเงินแค่นิดเดียวสนไหมคะ
ไม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมรักษาหุ่นอยู่เพราะว่าพรุ่งนี้ ผมมีนัดสำคัญครับ อือ
นัดสำคัญเนี่ย ใครเหรอคะ
นัดสำคัญเนี่ยก็กับคนสำคัญสิครับ <laughs> ขอตัวก่อนนะครับ
หมั่นไส้
หมั่นไส้ครูไตรทำไมเหรอคะน้องรุ่ง
เปล่าค่ะ รุ่งจะถามพี่เอียดว่าร้านที่เราจะไปทานกันอะมันมีหมั่นโถไส้อะไรบ้างคะ
อุ้ยมีเยอะเลยค่ะถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำถั่วแดงอ๋อมีไส้ถั่วปากอ้าด้วยค่ะน้องรุ่ง
อ๋อค่ะ
ไปค่ะไปไปไปเดี๋ยวจะหมดนะคะรีบ
ไปค่ะไป
แน่ทิตาทำอะไรอยู่จ๊ะ อะดูอะไรเนี่ย โอ้โหทิตา เธอเต้นเก่งจังเลยอะ เฮ้ย นี่มันโชว์ดีไอดอลนี่ทิตาเธอ
โชว์เป็นเพื่อนที่โรงเรียนสอนเต้นฉันนะจ๊ะ
แน่ใจนะว่าแค่เพื่อนเออ
เฮ้ย นี่เอาคืนมานะ ภูมิเอาคืนมา
เฮ้ย มันดู มันดูหนิดหนมเกินเพื่อนนะเนี่ย
แล้วแต่จะคิด นี่นายเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ยไร้มารยาทที่สุด
ก็เป็นคนโง่ไง คนโง่ให้ถูกหลอกอะ ไหนเธอบอกว่าไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนไง ดูนี่ดิ หนิดหนมมันสุดๆเลย
ภูมิใจเย็นๆก่อนนะ
ชั่วโมงนี้เย็นไม่ไหวแล้ว พี่ตาเธอจะไม่เล่าให้ฉันฟังเลยเหรอว่าเธอกับไอโชอ่ะรู้จักกันได้ไงและเป็นอะไรกัน
ทำไมต้องอยากรู้ด้วยไม่ทราบ
ก็แล้วแต่เธอนะถ้าเธอไม่เห็นว่าฉันเป็นเพื่อนอ่ะ ก็ไม่ต้องเล่าให้ฟังก็ได้
ขาดอะไรไปนะ น่าจะเต้นได้ดีกว่านี้
ทำไมมาเต้นอยู่คนเดียวล่ะ เพิ่งมาใหม่ไม่ใช่หรอทำไมไม่หาเพื่อนอ่ะ
ถึงไม่มีเพื่อนฉันก็เต้นคนเดียวได้
เดี๋ยว จังหวะเธอยังเร็วไปอยู่นิดนึงนะ แล้วถ้าทางยังแข็งๆอยู่เดี๋ยวฉันเต้นให้ดูนะ
เก่งจังเลยอะ
ฉันชื่อโชขอเป็นเพื่อนเธอได้ไหม
ได้สิ แต่เธอต้องสอนฉันเต้นด้วยนะ
งั้นเอาอะไรมาเดี๋ยวสอนให้อ่าท่าหนึ่งนะท่าหนึ่งนะอ่าขวานะ ซ้าย ขวา อ่า
เก่งจังเลย
เฮ้ยโชว์กีตา เราแอบครูรับงานเต้นดีกว่าว่าพวกเราเนี่ยติดต่อไปแล้วนะเว้ย
ไม่ล่ะฉันสอนทิตาเต้นอยู่ถ้าพวกนายจะไปก็รีบไปซะเดี๋ยวกูมา
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ เจอกัน
นายไม่สนเหรอโช
แดนเซอร์ไม่ใช่เป้าหมายของฉัน ไม่อยากเสียเวลาด้วยหรอก อย่างฉันนะ ต้องเป็นนักเต้นอันดับหนึ่ง เมืองไทยอาจจะไม่ใช่ที่ของฉัน ฉันอาจจะต้องไปหาโอกาสที่เมืองนอกซะละมั้ง
นี่แดนแดนแดน The Idol เวทีประกวดนักเต้น เขาจะเปิดรับสมัครแล้วนะ เนี่ย เป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ของนายเลยนะโช
The Idol ขอบใจเธอมากนะที่ตา ฉันจะเป็น The Idol นี่ดูฉันเก่งไหม
เก่งมากเลย
ประทับใจมาก แต่ต่อไปเนี้ยเธอไม่ต้องออกไปเจอไอ้โชว์อีกแล้วนะ
จะบ้าเหรอ นายมีสิทธิ์อะไร
ไม่รู้ดิ ก็แค่ไม่อยากเห็นเธอใกล้กับไอ้โชว์อ่ะ มันจี๊ดเข้าใจปะ
งี่เง่า งี่เง่าที่สุด จะให้ฉันเลิกคบกับโชว์ คนที่ดีกับฉันมาตลอด นายมันบ้าไปแล้วภูมิ
ไอ้โชว์
เรื่องชักจะยุ่งละสิ